มื้อนี้วันมาฆบูชา พาโกะมาทำบุญวัดศิริชัยพัฒนาราม บ้านชัยเจริญ หมู่ 14 ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มากราบหลวงปู่โมคคัลลา หลวงปู่โมคคัลลาใหญ่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ องค์ศักดิ์สิทธิ์ของประจำวัดศิริชัยพัฒนาราม บ้านชัยเจริญ บรรยากาศในงานวันมาฆบูชาครับ อันนี้อยู่เทิงวิหารหลวงปู่โมคคัลลา ปะโกะปะบัดนี้ ครับ คนเริ่มทยอยกลับแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ถวายภัตตาหารเช้าแล้วแล้ว อันนี้บรรยากาศภูมิทัศน์ภายในวัดศิริชัยพัฒนาราม ต้นโพธิ์ใหญ่ มาพี้ลูกมา โกะ โกะ มาพี้เร็ว อันนี้เป็นหมู่กุฏิ โกะมาเป็นลูก โกะ หอระฆัง ประตูโค้งวัดด้านทิศตะวันออก ติดถนนใหญ่ กุฏิสงฆ์อยู่ในป่าไม้ร่มรื่น มาลูกมา มีถ้ำฤาษีสามหน้า อยู่เทิงจอมปลวกใหญ่ มาลูกมา <laughs> โกะกำลังแล่นมา มาลูกมา ครับ มายกมือธุพ่อปู่ฤาษีเร็ว ครับ ครับ เอายกมือขึ้นไป ยกมือสาธุ นี่พ่อปู่ฤาษี พี้ พี้ ทั้งพี้ ทั้งด้านพี้ เออ โอ้ เก่งเว้ย มาย่างเข้ามาเบิ่ง เออ เบิ่ง ยับเข้าไปอีก เออ มา